ตลาดการเงินผันผวนนะครับ หลังข่าวการเมืองสหรัฐเนี่ยกดดันดอลลาร์ และแผนการเทรดจะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ
นี่คือพอร์ตเทรดจากทีมงานของ Uhas ทำกำไรและถอนเงินไปแล้วกว่า สองหมื่นสามพัน บาท ด้วยทุนเริ่มต้น ศูนย์ บาท ก็เพราะว่าพอร์ตนี้เริ่มต้นด้วยโบนัสฟรี สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐจากโบรกเกอร์ FXGT เมื่อทำกำไรได้ก็ถอนได้จริง คุณเองก็ทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่เปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FXGT ผ่าน Uhas แล้วยืนยันตัวตน เพียงแค่นี้คุณก็จะได้รับโบนัสทันที สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐเพื่อเอาไว้เทรด และกำไรที่เกิดจากโบนัสสามารถถอนได้แบบบัญชีนี้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีโบนัสเงินฝากอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ฝากเงินเข้ามาเทรด หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ รับโบนัสไปเทรดอีก ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม และคุณผู้ฟังอย่าลืมใส่รหัสผู้แนะนำเป็น Uhas ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นสมาชิกกับเราและรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายจากเราด้วยนะครับ
ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากมีรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้พูดคุยกับพรรค REPUBLICAN นะครับ
อืม
ว่าควรปลดประธานเฟดหรือไม่นะครับ สร้างความไม่แน่นอนด้านนโยบายการเงินอย่างมากเลย แล้วก็ได้กดดันค่าเงินดอลลาร์นะครับ แม้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะได้แรงหนุนจากตัวเลขเงินเฟ้อ พี พี ไอ ที่อ่อนกว่าคาด
อ่ะนะครับ
นะครับโดยดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย ร่วงใกล้ระดับ เก้าสิบแปด นะครับ จากจุดสูงสุดของวันที่ เก้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ขณะที่ พี พี ไอ เดือนมิถุนายนเนี่ยทั้งทั่วไปแล้วก็พื้นฐานนั้นออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับ สะท้อนแรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่เริ่มคลายตัว
นะฮะ ส่วนด้านการค้านะครับ คุณทรัมป์เนี่ยก็ประกาศข้อตกลงใหม่นะครับ เกี่ยวกับ อ่า ประเทศอินโดนีเซียนะครับในการลดภาษีนำเข้าเหลือเพียงแค่
อืม
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็เปิดทางให้ อ่า อินโด อ่า อินโดนีเซียนะครับ นำเข้าสินค้าสหรัฐมากขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ อ่า มีมูลค่ามากกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์เลยนะครับแต่เขาเนี่ยก็ยังขู่ขึ้นภาษีนำเข้า
อืม
อ่า ยาแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆด้วยนะครับ จากหลายๆประเทศเลย สูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ก็อาจจะสร้างแรงกดดันใหม่ได้นะครับ ต่อตลาดนั่นเอง
ครับผม ส่วนสกุลเงินปอนด์นั้นก็มีการแข็งค่าขึ้นนะครับโดยคู่เงินอย่าง
อืม
จี ยู เนี่ยพุ่งแตะที่ หนึ่งจุดสามสี่ห้า นะครับ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังดอลลาร์อ่อนค่าจากข่าวทรัมป์
อืม
อาจจะปลดประธานเฟดนะครับ แล้วก็ข้อมูล พี ไอ สหรัฐที่อ่อนแอนะครับ โดยฝั่งอังกฤษเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ นั้นล่าสุดเร่งแตะขึ้นที่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับผม
สูงสุดในรอบกว่า หนึ่ง ปี
อืม
และ ซี พี ไอ พื้นฐานอยู่ที่ สามจุดเจ็ด สูงกว่าที่คาดไว้นะครับ ชะลอแนวโน้มปรับลดดอกเบี้ยของ บี โอ อี นะครับ แม้ตลาดเนี่ยจะยังให้โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดสองห้า ในเดือนสิงหาคม
นะฮะ
ซึ่งแรงหนุนหลักก็มาจากเงินเฟ้ออังกฤษที่สูงนะครับ
อืม
บวกกับดอลลาร์อ่อนค่าส่งผลให้ปอนด์เนี่ยได้แรงซื้อกลับอย่างชัดเจน
ครับผม
ครับผม
ไปดูกันต่อที่เงินยูโรนะครับสำหรับยูโรเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นนะครับโดยคู่เงินอย่าง อี ยู นะครับซึ่งในกราฟเนี่ยอย่างทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วเพราะว่ามันสวิงค่อนข้างแรงมากเลยนะครับคือตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยมันเอาแล้วหรือเปล่านะครับก็ตอนแรกนึกว่าจะชน
อืม โอ้โฮ อืม
เอส แอล แล้วก็กลับไป ที พี เหมือนเดิมนะครับซึ่งในคู่เงินอย่าง
อา
อี ยู เนี่ยก็มีการพุ่งแตะที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสอง นะครับหลังระหว่างวันหลังจากที่มีข่าวเรื่องทรัมป์นี่แหละว่าจะปลดประธานเฟดเนาะ
อืม
ก็จุดชนวนแรงเทขายดอลลาร์นะครับส่งผลให้คู่เงินอย่าง อี ยู นะครับขยับขึ้นมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดนะครับก่อนจะมีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยมาแถวที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะฮะแม้ว่าทางฝั่งเจ้าหน้าที่ อี ซี บี เนี่ยอย่างนาเกลนะครับจะส่งสัญญาณระมัดระวังนะครับแล้วแล้วก็คาดว่าตัว อี ซี บี เนี่ยจะคงดอกเบี้ยไว้ในการประชุมถัดไปนั่นเองนะครับแต่ค่าเงินอย่างยูโรนะครับก็ได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าแรงนะครับ
ไปต่อกันที่สกุลเงินเยนกันบ้างครับ
อืม
โดยคู่เงินอย่าง ยู เจ เนี่ยร่วงลงจากระดับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
ครับผม
นะครับ มาซื้อขายใกล้ระดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
อ่า
นะครับ หลังตลาดตอบรับข่าวความไม่แน่นอนทางการเมืองสหรัฐที่เพิ่มขึ้น
อ่า
ซึ่งกดดันฝั่งดอลลาร์เนาะ แม้แนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ยยังเป็นบวก
อืม
นะครับ ในขณะที่ฝั่งเงินเยนได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์ภายในประเทศนะครับ ก่อนวันเลือกตั้งที่ ยี่สิบ กรกฎาคม รวมถึงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของญี่ปุ่นอายุ สิบ ปีที่แตะที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสูงที่สุดในรอบกว่า สิบห้า ปีเลย จากความหวังว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่นั่นเอง
นะฮะ
นะครับ
ไปดูกันต่อที่คู่เงินอย่างดอลลาร์ออสเตรเลียหรือว่าคู่เงินอย่าง เอ ยู ของเรานะครับก็อ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยล่าสุดเนี่ยซื้อขายอยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดหกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับแม้ว่าดอลลาร์สหรัฐจะอ่อนค่าลงก็ตามนะครับจากข่าวทรัมป์เนี่ยแหละแล้วก็ข้อมูลเงินเฟ้อที่อ่อนค่าลงเหมือนกันนะฮะแต่ฝั่งดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับยังคงถูกกดดันจากปัจจัยภายในนั่นเองนะครับทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ที่ชะลอตัวลงนะครับแต่ว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยก็ลดลงด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยใกล้หลุดกรอบที่เป้าหมาย
อืม
อาร์ บี เอ ที่ตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับ
ครับผม ก็ข่าวก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเราไปดู
อืมไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะ
ข่าวในตารางกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
ครับผม
นะครับ สำหรับข่าวในตารางนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ
อ่ะ
ก็มี
ตั้งแต่ช่วงเวลา
นี่
อ่ะ แปดโมงครึ่ง ก็คือช่วงเช้าไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็อัตราการจ้างงานแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้ค่อนข้างเยอะมาก
ครับผมก็ ครับ อืม
นะครับแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นนะจาก สี่จุดหนึ่ง ที่คาดการไว้ออกมา สี่จุดสาม ก็อันนี้น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันแล้วก็อัตราการจ้างงานเนี่ยค่อนข้างที่จะสวิงตัวค่อนข้างแรงนะครับแต่ก็มีการมองว่าตัวที่มันลดลงหรือว่าแกว่งตัวมากๆแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากผู้ที่เขาไปอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็มีการเปลี่ยนงานบ่อยๆอย่างเช่นอ่าอย่างเช่นเราไปอาศัยอยู่ที่ออสเตรเลียแล้วก็มีการเปลี่ยนงานโยกย้ายอะไรประมาณนี้นะครับอ่า
อืม ครับผม อืม ครับผม ก็ตัวเลขเหล่านี้นะครับ ก็ยังกดดันดอลลาร์ออสเตรเลียอยู่
ครับผมนะฮะ
นะครับ
แล้วก็อืมหนึ่งทุ่มครึ่ง
ส่วน ต่อไปก็เวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง
ครับผม
ก็มี Core Retail Sale
อ่า นะฮะยอดค้าปลีก
Retail Sale เนี่ยยอด ยอดค้าปลีก
ฮะ
นะครับ ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
จากลบศูนย์จุดสาม
ติดลบ ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็เพิ่มขึ้น นี่ก็เพิ่มขึ้น
เพิ่มมือเหมือนกัน
นะครับ ก็เป็นบวกนะครับ ต่อสกุลเงินดอลลาร์
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ส่วนอีกตัวหนึ่ง
อ่า การขอสวัสดิการการว่างงานนะครับ
อืม
ก็ อ่า เพิ่มขึ้น หก อ่า หกร้อย ตำแหน่งนะครับ
ก็ไม่เยอะมาก
หกร้อย รายแหละ ไม่ค่อยเยอะมาก แต่ว่าสองตัว
ครับผม
ต สองตัวแรกเนี่ยค่อนข้างออกมาดีนะ
อืม
ก็อาจจะช่วยพยุงดอลลาร์ในช่วงที่มีข่าวออกแบบนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
อะ
ก็วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์กันเลยดีกว่านะครับ
ไม่น่ามีอะไรแล้ว ใช่นะครับ ครับผม
สำหรับคู่เงินอย่าง อี ยู นะครับก็เมื่อวาน
อืม
โห พัน
สวิงตัว
สวิงแบบ
แรงมาก
สุดๆเลย
นะฮะ จะรอข้างบนก็คิดว่าน่าจะชน เอส แอล เหมือนกันนะครับ ถ้าเราวาง
อืม
เอส แอล ไว้นะครับ
ใช่ อันนี้นี่คือแบบ
ผันผวนมากนะฮะ
ไปไปไม่ถูก <laughs>
ไปไม่ถูกเลยทีนี้ โอ เอ๋อเลยนะครับ เจอกราฟแบบนี้งง
อ่ะอันนี้ สำหรับการวางแผนในช่วงเช้าเนาะ ก็ถ้าแบบวางแผนรายวันเนี่ย โห ก็ค่อนข้าง อย่าง
ปวดหัวนะ
อย่างที่บอกเมื่อวาน คือเราต้องมาดูหน้างานอีกทีหนึ่ง
ใช่
เนาะ
อย่าง
และนี่ข่าวแบบ
เนี่ย อย่างเงี้ย คือเราก็ไม่รู้ไงว่ามันจะมีข่าวที่แบบว่าออกมา แล้วก็บอกว่าไปคุยกับพรรค REPUBLICAN ว่า เออ เฮ้ย คุณ เจอโรม พาวเวล เนี่ย สมควรโดนปลดหรือเปล่า อะ เนี่ยมันก็เป็นข่าวที่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมีนะครับ ก็ตลาดก็ใครที่เทรด ณ ช่วงนั้นก็อาจจะงงๆอยู่ เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ย ก็ยังคงเป็นไซด์เวย์อยู่นะครับแล้วก็ได้ขึ้นไปทดสอบด้านบนแล้วนะครับ
ใช่นะครับ อืม
ตอนนี้ก็คาดว่าเดี๋ยวเราจะมา เซลกันต่อ
ครับผม
แล้วกันนะครับ อาจจะรอให้ราคาเนี่ยมาถึงบริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งหกสาม นะครับถึง
อา
หนึ่งจุดหกห้า
อืม
นะครับ ประมาณนี้
อะ เดี๋ยวเราลากลงมา
อ่า ก็ไกลแล้วแหละนะครับ
ใช่ ก็ใกล้แล้ว ปึ๊บ
ส่วน เอส แอล นั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกหก นะครับ
อืม
ที พี อยู่ที่โลเดิมก่อนนะครับ
เออ โลเก่า
ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสอง
ครับผม
นะครับ ถ้าเบรกลงไปได้เนี่ย อาจจะมาถึงโซนนี้เลย
อืม
นะครับ สำหรับคู่เงิน อี ยู
อา
อาจจะทำสัญลักษณ์ไว้หน่อย
ก็ อาร์ อาร์ ประมาณ หนึ่ง เกือบ ๆ หนึ่งต่อสอง ได้ประมาณนี้นะครับ
อืม ใครเนี่ยหาเปลี่ยนสี
นี่
สักทีดีไหมนะ <chuckles>
ครับ อืม ใจเย็นนะครับ เขาอาจจะกดผิดก็ได้นะ
อ๋อ อ๋อ
คุณไปใจร้อนเสียแล้วนะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ๆ ๆ ว้าบ
อืม
<chuckles>
อันนี้ก็
ผันผวนนะ อะ
อ่า
ประมาณนี้แล้วกัน ลองพิจารณากันดูนะครับ
ครับผม ไปต่อกันที่
อะ มาดูกันต่อที่ จี ยู แต่จี ยูเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับไม่ชน
จียู อืม
เอส แอล แต่ว่าไปเก็บ ที พี สอง ที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครที่วาง
ครับผม
เอส แอล ไว้ เอ๊ย ไม่ใช่ วาง ที พี ไว้นะครับ
นี้เรียบร้อย ที พี หนึ่ง ทีพี
อา
สอง
ครับผม
นะครับ แล้วก็ยังกลับเข้ามาในโซนอยู่
ถูก
เนาะ ส่วนตอนนี้เนี่ย เขาน่าจะยังเล่นอยู่ในกรอบนี้
อืม นะฮะ
นะครับ ก็ใครที่รับความเสี่ยงได้เนาะ ก็ buy limit
ครับผม
นะครับ หรือว่า follow buy ไปเลย แล้วก็ ที พี สั้นๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ เนี่ย ที พี เดิมเลยนะครับ
อืม นะฮะ
หนึ่งจุดสามสี่สอง
ครับผม ใกล้ๆ
นะครับ ประมาณนี้
เอส แอล ก็ที่เดิมนะฮะหนึ่งจุดสามสาม
อืมใช่
นะครับ
ครับผม
อะ
ยู เจ
ยู เจ เป็นไงครับ
ยู เจ นี่
อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ
อ่า ยังอยู่ใน
ยังอยู่ในอ่า
ในในโซน
แล้วก็ ที พี เรียบร้อยนะครับ
ครับผม ที พี ยังไม่ได้หลุด
ยังไม่หลุด
เนาะ ก็ยังคาดว่าจะยังทรงๆอยู่แถวๆนี้
อืม
สำหรับ ยู เจ
ครับผม
อ้าว
ยังติดกรอบอยู่หรือเปล่า?
นี่ ประมาณนี้
อา
ก็ยังอยู่ในกรอบเนาะก็ยังสามารถเล่นได้
อืม ครับผม
นะครับสำหรับ ยู เจ ยู แคท ล่ะ
ยู แคด อืม อันนี้ <tsk> ไม่ลงมานะ แต่เกือบเกี่ยวนะครับเกือบที่จะกลับลงมา
อืม
อ่า เข้าโซนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่แต่เมื่อวานนี้เราบอกว่าใช้แผนเดิม
รอลุ้นที พี ใช่
ก็ ที พี ไปแล้ว
ครับผม
นะครับสำหรับ ที พี หนึ่งก็ยังคาดว่ายังคง
อา น่าจะค่อย ๆ ไต่ไปเรื่อย
น่าจะ
ๆ นะ
คล้ายๆ Sideway up
อา เป็น Sideway up นะครับ ค่อย ๆ ไต่ไปเรื่อย ๆ นะครับ เหมือนเขาสะสมกำลังเรื่อย ๆ นะ แต่ว่าแรงซื้อกลับมาก็เหมือนจะได้เปรียบมากกว่าตัว
อืม
Seller นะครับ
ครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยโหจากขึ้นไปปุ๊บ ที พี ปุ๊บ
ริริ
ร่วงแรงเลย
ร่วงแรงเลยนะครับก็
นะครับก็
น่าจะช่วงเวลาเดียวกันที่มีข่าวออกนะครับ ที่เรื่องอาจจะเรื่อง Trump เนี่ยแหละ
อืม สำหรับ ยู แคท เนี่ยยังไม่มีแผนการใหม่
อืมนะครับ
นะครับ ซึ่งไม่มีแผนที่ชัดเจนเลย
ใช่
ก็ทับมือไปก่อน
ครับผม
นะครับสำหรับ
นะครับ
ยู แคท เนาะ
อืม
หรือใครที่เล่นตามเทรน
ก็ลองพิจารณากันดูได้นะครับ
หรือว่าเล่นเล่นในกรอบเนี่ยก็สามารถขึ้นมาด้านบนก็เซลลงมาด้านล่างก็
อา Buy ขึ้นไปนะครับ
ไปขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับ
นะครับ ยูฟรังโอ้โฮ
ยูฟัง
อันนี้เสียวมากนะ
โห ยูฟังเนี่ยเกือบโดน
<chuckles> อยู่ <chuckles> เกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะครับ
อ่า อันนี้ยังดีนะเป็นช่วงถ้าสมมติใครใครเทรดนี่ อันนี้สี่ สี่ทุ่มเนาะ
ช ใช่
ก็ไม่ไม่เป็นไร แต่ถ้าถือแล้วแบบปุ๊บ สมมติ อันนี้แท่งนี้เป็นประมาณตีสี่
อา
โห
โอ้โฮ
น่าจะโดนสเปด
ช น่าจะโดนนะครับ
อันเนี้ยแล้วก็โดน เอส แอล ไปแล้วแหละ
<chuckles>
อันนี้อันนี้เราก็รอรอลุ้น
นะครับ
ที พี แล้วกัน
ครับผม
นะครับสำหรับยูฟลัง
อันนี้ถือว่าต้องบอกว่าใจแข็งมากเลยนะ สำหรับตัวยูฟรังเนี่ย
อืม
ตอนแรกนึกว่าจะโดนเสียแล้วนะครับ
ใช่ แต่สำหรับยูฟังเนี่ยเราคือแบบฟังทวิตเขาก็ไม่ได้อ่อนค่ามาก
อืมนะครับ
นะครับแต่เราก็เผื่อๆไว้
เผื่อ เผื่อไว้
โอ้ยอันนี้ก็ถือว่ากว้างอยู่นะ
ใช่ นะครับ แต่ก็เกือบลงมาโดนนะเหมือนกัน
เออ ใช่ อันนี้รอ ที พี แล้วกันนะครับสำหรับยูฟัง
อารอที พี นะครับ
เอ ยู
เป็นไงครับ เอ ยู ก็ยังอยู่ในกรอบ แต่ว่าแรงขายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ก็ต้องรอดูว่าจะยืนที่ ศูนย์จุดหกสี่แปด ตรงนี้นะไหวหรือเปล่านะครับ ถ้ายืนไม่ไหวเนี่ย ก็อาจจะเบรกลงข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ นะครับสำหรับแผนวันนี้ก็ถ้าอย่างที่น้องทอมบอกเลย
อืม รอดูท่าทีก่อนแล้วกัน
ถ้ายืน ยืนไม่ได้
ใช่
นะครับร่วงแน่นอน
ครับผม
ครับสำหรับ เอ ยู
อืม
เนาะ
นะฮะ รอดูท่าทีก่อน ก่อนแล้วกันนะครับ ช่วงสัก อ่า ตลาดยุโรปเปิดเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมี reaction อะไรหรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้า อ่า ช่วงยุโรปที่เปิดกับ อ่า นิวยอร์กเนี่ย ถ้านิวยอร์กเปิดแล้วมันยังเจอแรงเทขายอยู่อะ คิดว่าน่าจะเบรกลงมาแล้ว
อืม แต่แต่ถ้าดู ดูอย่างงี้ก็ยังอยู่ในกรอบเลย
มันก็ยังอยู่ในกรอบนะครับ ถ้าเป็นสี่ชั่วโมงก็ไม่ได้มีอะไร
ใช่แล้วก็ ไม่หลุดด้วย
อา ใช่นะครับ แต่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบแปลก ๆ นะครับ
แล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรใหม่
อา
สักเท่าไร
ใช่นะครับ
นะครับก็
ถูกต้อง
ยังเล่นอยู่ในกรอบได้
อา แล้วก็ค่อยไปรอดูกันนะครับว่าช่วงเวลา
เนาะ
หนึ่งทุ่มครึ่ง ไหม มันจะมีข่าวสหรัฐออกเหมือนกันนะครับ
อืม ก็จะมี
ก็เดี๋ยวค่อยดูไอ้ยอดค้าปลีกนะครับ
ใช่ยอดค้าปลีกครับ นี้ไปดู เอ็น ยู บ้าง
เอ็น ยู โอ้โฮ นี่ก็ <chuckles> อันนี้เหมือนจะลงต่อแล้วนะ
อา
อา อันนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ
นี่ถ้า ถ้าร่วงลงต่อนี่ก็เรามารอ
โซนด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ
ด้านล่าง นะครับ สำหรับ เอ็น ยู ก็ยังไม่ค่อยมีแผนการอัปเดตใหม่เท่าไหร่
อืม นะครับ
นะครับ ก็จะมีแค่ อี ยู ที่น่าจะลงต่อหรือเปล่า
ใช่ อืม
นะครับ ต้องมารอดูนะครับ แล้วก็ จี ยู
จี ยู ก็ยังใช้แผนเดิมได้อยู่นะครับ มันยังไม่หลุดเนาะ
อืม ใช่นะครับ ไม่
จริง ๆ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนอกจากอัปเดตข่าวที่มี
ไม่มีอะไร
อ่า ช่วงเวลา สี่ทุ่มเนี่ย เอาจริง ๆ เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า คุณทรัมป์เนี่ยเขาไปพูดกันตอนไหน หรือว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยช่วงเวลา สี่ทุ่มกันแน่นะครับ หรือว่า ห้าทุ่มเนาะ อ่า แต่ว่าดูจากตลาดที่ react ออกมาเนี่ยช่วงประมาณ สี่ทุ่มเนี่ย ก็มีการเทขายค่อนข้างแรงนะสำหรับตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ย
อืม
ใครอยู่ ณ ตอนนั้นเนี่ย เออ หรือว่าใครที่ติดตามข่าวเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันได้เนาะว่าข่าวเนี่ยมันออกมา ณ ช่วงไหนนะครับ ตอนนั้นเราก็น่าจะทำอะไรกันอยู่นะ หลับไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
ดูหนังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ อ่า การวางแผนการเทรดแล้วก็ข่าวในวันนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับแผนจะมีอะไรนะครับ หรือว่าข่าวจะมีอะไรนะครับ ก็ติดตามเราได้ใหม่นะครับ กับรายการคิดปัญหา Forex ครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด